หากคุณต้องใช้รถยนต์เป็นประจำ ให้ประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่ง Motor Sabai โดยคุ้มภัยโตเกียวมารีน คุ้มครองรถยนต์ที่คุณรักอย่างอุ่นใจ รับประกันภัยรถอายุสูงสุดถึง สิบห้า ปี ตอบโจทย์ทั้งรถยนต์สันดาปและรถยนต์ไฟฟ้า พร้อมศูนย์บริการสินไหมรถยนต์มืออาชีพ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการซ่อมรถยนต์ด้วยอู่ในเครือข่ายที่ได้มาตรฐาน มากกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศ ประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่ง Motor Sabai ให้ความคุ้มครอง ความเสียหายต่อตัวรถ ทั้งรถคุณและรถคู่กรณี การเกิดเหตุแบบไม่มีคู่กรณี รถยนต์สูญหายและไฟไหม้ ความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอก ค่ารักษาพยาบาลบุคคลภายนอก กรณีได้รับบาดเจ็บ และค่าชดเชย กรณีเสียชีวิต พร้อมให้บริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉิน ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุ่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ กับประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่ง Motor Sabai โดยคุ้มภัยโตเกียวมารีน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ตัวแทนหรือนายหน้าของบริษัททั่วประเทศ